อืม โยมวาสนา วันนี้หลวงพ่อจะพากันดำดิ่งลงลึกเข้าไปอีกขั้น จากจิตอันเป็นเหมือนพลังงานหลักแห่งชีวิต มาสู่สิ่งที่ประกอบอยู่ในจิตเสมอ เรียกว่า เจตสิกห้าสิบสองดวง หรือที่อาตมาชอบเปรียบเป็นว่า อนุภาคจิตที่ร่วมกันสร้างจักรวาลภายใน
หลวงพ่อเจ้าคะ ก่อนอื่นหนูขอถามให้แน่ใจก่อนว่า เจตสิกคืออะไรแน่ๆ แล้วมันสำคัญยังไงในชีวิตประจำวันของหนู
ดีมากโยม เจตสิกก็คือธรรมชาติของจิตที่เกิดขึ้นร่วมกับจิต ทำหน้าที่ให้จิตรู้ คิด จำ ชอบ เกลียด ลังเล ตั้งใจ เพียร เป็นต้น ถ้าจิตเปรียบเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เจตสิกก็คือคำสั่งย่อย หรือฟังก์ชันย่อย ที่มาทำให้โปรแกรมนั้นทำงานหลากหลายได้ ถ้าจิตเปรียบเหมือนคลื่นพลังงาน เจตสิกก็คือคุณสมบัติของคลื่นนั้น เช่นความถี่ ทิศทาง ความรุนแรง หรือแม้แต่การแปรปรวน ทุกครั้งที่จิตเกิดขึ้น เจตสิกก็เกิดขึ้นร่วมด้วยเสมอ ไม่มีวันแยกจากกันได้
หลวงพ่อเปรียบเทียบจนหนูเห็นภาพเลยค่ะ งั้นเจตสิกทั้งหมด ห้าสิบสอง ดวง มีอะไรบ้างเจ้าคะ
หลวงพ่อจะแบ่งให้เป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนนะ จะได้ไม่หลงทางเหมือนเข้าไปในกาแล็กซี่ใหม่ หนึ่ง เจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตเสมอ ภาวะพื้นฐาน เจ็ดดวง เรียกว่า สัพเพสิญญาเจตสิก เป็นเจตสิกที่ต้องมีทุกครั้งที่จิตเกิด เหมือนอวัยวะพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี เช่นมือ เท้า ตา หู เปลี่ยนต้น ตัวอย่างเช่น ผัสสะ การกระทบกันของอารมณ์กับประสาท เวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย สัญญา การจำอารมณ์ เจตนา การจงใจคิดหรือทำ ในเป็นต้น สอง เจตสิกที่ดีงาม อกุศลปฏิปักษ์ ยี่สิบห้า ดวง เรียกว่า อโสภณเจตสิก เป็นพลังงานดีในใจเราทำให้จิตบริสุทธิ์ สว่างไสว มีศีล สมาธิ ปัญญา เช่น ศรัทธา ความเชื่อที่มั่นคง หิริ ความละอายบาป โอตตัปปะ ความเกรงกลัวบาป อโลภะ ไม่โลภ อหิงสา ไม่เบียดเบียน สาม เจตสิกที่ไม่ดี อกุศลเจตสิก สิบสี่ ดวง เรียกว่าอกุศลเจตสิก เป็นพลังมืดในใจเราทำให้จิตเศร้าหมอง เหมือนฝุ่นในห้องสะอาด เช่น โลภะ ความอยาก โทสะ ความโกรธ โมหะ ความหลง อหิริ ไม่ละอายบาป อโอตตัปปะ ไม่เกรงกลัวบาป วิตก วิจารเป็นต้น สี่ เจตสิกเฉพาะของฌาน เจตสิกแห่งฌาน เช่น วิตก การยกจิตเข้าอารมณ์ วิจารการพิจารณาอารมณ์ ปีติ ความอิ่มเอิบใจ เอกัคคตา จิตตั้งมั่นแน่วแน่
โอ้ หนูเหมือนได้เห็นโครงสร้างอะตอมของจิตเลยค่ะ ทุกครั้งที่จิตทำงานจะต้องมีเจตสิกหลากหลายมาประกอบกัน เหมือนอะตอมมีอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอนมารวมตัวกันเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วโยมวาสนา บางจิตก็มีเจตสิกเยอะ เหมือนอะตอมหนัก บางจิตก็มีน้อยเหมือนอะตอมเบา แต่ไม่มีจิตใดเลยที่ไม่มีเจตสิก ทั้งหมดล้วนพึ่งพากัน เกิดร่วมกัน ดับพร้อมกัน และส่งผลร่วมกันเสมอ เจตสิกเหล่านี้จึงเป็นชีวิตภายในที่ทำให้แต่ละคนรู้สึกไม่เหมือนกัน คิดไม่เหมือนกัน และเลือกต่างกัน ทั้งหมดมาจากกลุ่มเจตสิกที่เกิดขึ้นในแต่ละจิตนั่นเอง
หลวงพ่อเจ้าคะ ในตอนต่อไปหนูอยากเรียนรู้ให้ลึกขึ้นอีก ขอให้หลวงพ่อพาหนูไปรู้จักแต่ละกลุ่มเจตสิกอย่างละเอียด รวมทั้งอุปมาเปรียบเปยในแบบที่หลวงพ่อถนัดด้วยนะเจ้าคะ
ได้เลยโยมวาสนา ในตอนหน้าเราจะเจาะลึกไปที่ กลุ่มเจตสิกที่เกิดพร้อมจิตเสมอ เหมือนอวัยวะพื้นฐานของจิตทุกดวง แล้วอาตมาจะค่อยๆ พาเข้าไปในแต่ละกลุ่ม เหมือนนักบินอวกาศที่พาเดินสำรวจโครงสร้างภายในของยานชีวิตนี้ เตรียมตัวเข้าสู่การผจญภัยในดวงจิตลึกซึ้ง ผ่านเจตสิกทั้ง ห้าสิบสอง ดวง แล้วหนูจะเห็นว่าจิตที่เคลื่อนไหวทั้งวันทั้งคืนนี้ แท้ที่จริงแล้วไม่ได้คิดเอง แต่ประกอบขึ้นจากอนุภาคนับสิบ ที่หนูไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยสักตัว ตอนถัดไป เจตสิกกลุ่มพื้นฐานเจ็ดดวง อวัยวะประจำตัวของจิตทุกดวง